เป็นเหมือนกันไหมครับ เมื่อเวลาร่างกายเราอ่อนแอ เราอาจจะสัมผัสสิ่งลี้ลับได้ ความเชื่อส่วนบุคคล ส่วนตัวผมนับถือศาสนาอิสลาม และผมก็มีความเชื่อตามหลักศาสนาของผมว่าญินมีอยู่จริงแน่นอน แล้วอยู่แต่ว่าเขาอยากให้ใครเจอ ซึ่งผมเองก็เห็นเองกับตาหลายครั้งอยู่ แต่เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังคือเรื่องคิดว่ามันพีคสุดสำหรับผมในตอนนี้แล้วมั้งครับ เรื่องมีอยู่ว่าย้อนไปช่วงปี 56 ผมมีโอกาสได้เข้าไปทำงานในโรงเรียนแห่งหนึ่ง ขอสงวนชื่อโรงเรียนและชื่อถนนนะครับ ย่านเขตสวนหลวง ซึ่งหน้าที่ของผมคือเป็นครูฝึกสอน แล้วขับรถไปติดต่องานตามกระทรวงและโรงเรียนต่างๆด้วย และด้วยความที่โรงเรียนแห่งนี้มีอายุไม่ต่ำกว่า 50 ปี แล้วพวกครูอาจารย์ที่นั่นก็ต้องคอยดูแลอาคารสถานที่ด้วย เพราะที่นี่บุคลากรมีน้อย มีภารโรงแต่ไม่มีรปภ กลางคืนก็เลยไม่มีคนเฝ้า แต่เรื่องมันไม่ได้เกิดกลางคืนครับ มันเกิดตอนที่ยังสว่างอยู่ แต่บรรยากาศเงียบๆ เริ่มเหตุการณ์แรก โรงเรียนจะมีอาคารเรียน 3 อาคาร จะมีอยู่ 2 อาคารที่เป็นตึก 4 ชั้น ส่วนตึกที่จะพูดถึงคือตึกหลังเสาธง ซึ่งอีกตึกเราไม่พูดถึง ซึ่งปัจจุบันตึกนี้ก็ยังใช้เป็นที่สอนหนังสืออยู่ แต่ไม่ขอเล่ามากไปกว่านี้นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าที่ตึกนี้ชั้นบนสุดเป็นห้องเก็บเครื่องดนตรีไทย มีวันหนึ่งผมได้มีโอกาสขึ้นไปสำรวจความเรียบร้อยก็ปกติดี ส่วนห้องที่เก็บเครื่องดนตรีไทย ล็อกไว้ด้วยกุญแจหนาแน่น ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ได้เวลาจะกลับบ้าน ผมออกจากโรงเรียนด้วยรถยนต์ส่วนตัว เหลือบไปเห็นว่าหน้าต่างห้องเก็บเครื่องดนตรีมีอยู่บานหนึ่งเปิดทิ้งไว้ ก็เออ ช่างมันไว้ค่อยพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน พอเช้ามา โรงเรียนก็นึกขึ้นได้ก็เงยหน้าดูที่หน้าต่างบานนั้น ต้องบอกก่อนว่าหน้าต่างบานนี้ต้องยืนจากนอกรั้วโรงเรียนถึงจะมองเห็น ปรากฏว่าหน้าต่างปิดเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่คิดอะไร จนตอนเย็นใกล้ค่ำก็กลับบ้านเหมือนเดิม แอบชำเลืองขึ้นไปดู หน้าต่างเปิดทิ้งไว้อีกแล้ว นึกในใจใครเปิดทิ้งไว้อีกวะ แล้วบานเดียวช่างมัน ไม่คิดอะไรอาจจะลงกลอนไม่สุดลมพัดเลยเปิด วันต่อมาเป็นวันศุกร์ซึ่งผมต้องเดินไปละหมาดวันศุกร์ที่สุเหร่าใกล้ๆ ก็ยังเดินผ่านข้างตึกนั้น เผลอเงยหน้าไปดูอ้าวหน้าต่างปิด คงมีคนปิดนึกในใจพอจบวันนี้ก็มืด น่าจะประมาณ 19:30 น.พอดีเคลียร์ของปิดประตูรั้ว ล็อกไม่มีใครแล้วก็กลับบ้าน ผมนี่ก็แปลกครับขยันเงยหน้าไปดูไม่รู้ทำไมมัน
เป็นอัตโนมัติเลย ปรากฏหน้าต่างเป็นอีกคิดในใจช่างรุ่งเช้าวันเสาร์เข้าทำงานที่โรงเรียนสายหน่อย แต่วันนี้ผมขับรถมาอีกด้านของโรงเรียนเลยไม่ผ่านข้างโรงเรียน ผมก็ทำงานปกติ ช่วงบ่ายมีอาจารย์ที่เป็นคนดูแลวงดนตรีของโรงเรียน ซึ่งดูแลทั้งวงโยธวาทิตและกุนตรีไทย ผมก็เลยบอกครูครับห้องที่เก็บเครื่องดนตรีไม่ได้ปิดหน้าต่างนะครูพอครูที่ดูแลได้ยินก็ค้านเสียงดังเฮ้ยเป็นไปได้เหรอผมให้เด็กปิดตั้งนานแล้วนะแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปใช้เป็นอาทิตย์แล้วผมก็นึกในใจอ้าวแล้วที่เราเห็นเปิดปิดปิดทุกวันล่ะอะไรวะ แล้วครูเขาก็ชวนผมเดินขึ้นไปดูผมนึกในใจ ยิ้มถ้าหน้าต่างมันไม่เปิดเขาต้องหาว่าผมใส่ร้ายเขาแน่เลยแล้วก็เดินตามกันไปด้วยที่วันนี้โรงเรียนหยุดไม่มีเด็กนักเรียนมาเรียนบรรยากาศเลยเงียบมากขนาดเป็นช่วงบ่ายคล้อยอยู่เลยพอเดินถึงชั้นบนสุดก่อนจะสุดทางเดินจะเป็นห้องเก็บเครื่องดนตรีแล้วต่อไปก็จะเป็นทางเชื่อมต่อกับอาคารเก่าแต่ผ่านไปไม่ได้แล้วเพราะเขาใช้เป็นที่วางโต๊ะเก้าอี้เก่าๆปิดทางไว้ไม่ให้ผ่านผมก็ไม่ได้ใส่ใจพอถึงหน้าห้อง ผมยืนด้านหลังของครูคนที่ดูแลเครื่องดนตรีก็ยังนึกในใจว่าถ้าหน้าต่างปิดยับแน่กูพอเขาเปิดไปปุ๊บผมนึกเอาแล้วไม่ทันไรครูเขาพูดนี่ไงหน้าต่างก็ปิดลงกลอนแน่นผลักก็ไม่ออกผมนึกเป็นไปได้ไงวะ เมื่อวานเปิดแล้วเราปิดรั้วโรงเรียนกับมือไม่มีใคร ใครจะมาปิดวะยิ้มผมก็บอกครับครูแล้วก็ยิ้มหน้าเจือนๆผมมองไปเห็นระนาดเอกของวงแล้วอีกหลายอย่างผมไม่รู้จักชื่อวางอยู่กับพื้นเลยผมก็เลยบอกครูครับผมว่าหาโต๊ะมาวางให้สูงๆหน่อยไหมครับเขาบอกว่าเครื่องดนตรีที่ครูไม่ใช่หรือแกบอกใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมกำลังหาโต๊ะมาวางให้อยู่แต่ยังหาไม่ได้ผมนึกในใจเอากันผมก็บอกเขาว่ารีบหามานะครูได้ได้เขาบอก เสร็จเรื่องหน้าต่างกำลังออกจากห้องนึกภาพตามกันนะครับห้องเรียนมี2ประตูหน้าหลัง เอาเป็นว่าด้านที่มีกระดานเป็นด้านหน้าห้องพัดลมเพดานในห้องมี2ตัวหน้าหลังครูเขาก็ปิดประตูด้านหลังก่อนแล้วล็อกกุญแจด้านนอกเสร็จเดินมาปิดประตูด้านหน้าก็ยืนอยู่ด้วยกันเมื่อครูเขาเริ่มปิดประตูสิ้นเสียงสลักลูกบิดประตูดังแกรก พัดลมหลังห้องหมุนเสียงลมดังฟูผมกับครูมองหน้ากันไม่พูดไรผมนึกในใจ ครูคงไม่คิดว่าผมพูดใส่ร้ายครูนะเหมือนเขาจะทำให้รู้ว่าเขามีเขาอยู่เขาทำได้แม้แต่เปิด
พัดลมที่ต้องใช้มือบิดให้ไปอยู่ที่เลย3ยังทำได้ ผมเนี่ยขนลุกทั้งตัวเดินกัดฟันไปหมุนสวิตช์พัดลมให้ปิด แล้วเดินกลับมาประตูหน้าความรู้สึก ยิ้มโคตรไกลเลย แทบหยุดหายใจรีบเดินออกรีบปิดรีบล็อกเราสองคนไม่คุยอะไรกันเลย แล้วก็รีบเคลียร์ทุกอย่างกลับบ้านเลยคิดในใจ กูจะไม่มองขึ้นไปอีกเลย จบยังครับยังไม่จบ ห่างมาไม่กี่วันก็เป็นเดือนบวชของศาสนาอิสลามเดือนรอมฎอน ผมก็ยังทำงานปกติแต่ต้องอดข้าวอดน้ำในตอนกลางวันจะทานได้ก็ช่วงดวงอาทิตย์ตกแล้ว ซึ่งวันนั้นก็งานเยอะเหลือเกินต้องออกไปงานข้างนอกหิวด้วยอากาศร้อนร่างกายไม่แข็งแรงเลย แล้วผมก็ทำงานอยู่ข้างนอกถึงเย็นพอได้เวลาละศีลอดก็ดื่มน้ำอย่างเดียวไม่ได้เตรียมของกินไว้รถก็ติดอยู่บนถนนซึ่งจะต้องเอารถไปจอดที่โรงเรียนพร้อมกับครูท่านอื่นที่มาด้วยกันบางคนก็ลงระหว่างทางเหลือมาถึงที่โรงเรียนไม่กี่คนก็กลับบ้านกันหมด
แต่ยังมีครูที่ทำงานอยู่ในแผนกธุรการทำงานอยู่ ผมจอดรถเสร็จก็เอากุญแจรถไปเก็บห้องธุรการ แล้วว่าจะละหมาดก่อนกลับ เพราะเวลาตอนนั้นทุ่มครึ่งแล้ว ผมเดินไปอาบน้ำละหมาดตรงใต้ตึกที่มีเรื่องเล่าก่อนหน้า โดยไม่คิดอะไร ซึ่งขอบอกก่อนว่า ถ้าเป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลามจะเข้าใจ การอาบน้ำละหมาดคืออะไร ใครสงสัยเราไปค้นดูนะครับ ผมเริ่มจากล้างมือครบสองข้างแล้วก็บ้วนปาก ล้างหน้า สักพัก มีลมเย็นวาบอยู่ตรงท้ายทอย ขนหัวตั้งเลย เป็นอะไรวะ ผมนึกแล้วก็หันพร้อมเงยขึ้นไป พระเจ้า ผมเดินเงียบน้ำตาไหล ทิ้งรองเท้ารีบเดินจ้ำเลย เพราะภาพที่ผมเห็นคือ น่าจะเป็นผู้หญิงตาแดงโน้มตัวลงมาจากชั้นสองของอาคารเรียน คือนึกสภาพอาคารเรียนที่มีนอกชานไว้ตั้งกระถางต้นไม้ นั่นแหละครับ เขาใช้ช่วงท้องเขาพาดกับตรงที่กั้นมา แล้วยื่นตัวเองเลยนอกกระถางที่วางกระถางมาอีก เพื่อให้เราเห็นเขาได้ด้วย ตอนนี้ผมเดินจ้ำอย่างเดียว ทันใดนั้นมีลูกของคุณครูที่อยู่ในห้องธุรการ น่าจะเรียนอยู่ป.3 เห็นผมก็วิ่งมาหาผม ผมบอกกลับไป กลับไป แต่ไม่ได้พูดเสียงดังมาก ความที่กลัวคุณผู้หญิงตาแดงได้ยิน ผมงับจับลูกคุณครูไว้ ปิดตาแล้วอุ้มเดินไปเลย แต่พอเดินไปถึงหน้าเสาธง แอบเหลือบไปเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นไปยืนอยู่ที่อาคารหนึ่งซึ่งเป็นอาคารหลังเก่าซะแล้ว เชี่ย ผมนึก ยิ่งทำให้กลัวมาก จนเด็กนักเรียนกับครูในห้องธุรการเริ่มสงสัย แต่ผมไม่ได้เล่าอะไรให้เลย แต่ยอมรับเลยผมไข้ขึ้น กลัวผวาไปนาน ตอนเช้าผมไปเก็บรองเท้ากับของที่ทิ้งไว้ แล้วก็มีผู้รับใบอนุญาตสร้างโรงเรียน ซึ่งก็สนิทกันกับผมมาคุยด้วย ซึ่งเขาก็นับถือศาสนาอิสลามเหมือนกัน เขาก็ชวนคุยเชิงหยอกล้อ ถามผมว่า ได้ข่าวว่าเจอเหรอ แล้วก็หัวเราะ ผมก็ถามว่าเจออะไรครับ เขาก็ตอบสั้นๆ ญิน ผมก็มองหน้าเขา เขาก็ยิ้มเล็กน้อย แล้วก็บอกว่า นึกว่าไม่มีมานานแล้ว เมื่อก่อนเข้าค่ายทำกิจกรรมทุกอย่างในโรงเรียน โดนกันบ่อย บางคนโดนแกล้งลากออกมานอนนอกห้องตอนเข้าค่าย ผมนึกฮะ แล้วเขาก็เล่าต่อว่าตอนสร้างอาคารเคยมีเหตุการณ์ปั้นจั่นล้มทับคนงานหญิงพม่าเสียชีวิต และคนนี้ตอนยังดีๆอยู่ น่าจะหมายถึงตอนมีชีวิตอยู่ ก็ชอบแกล้งเด็กๆ พอตอนเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วรถพยาบาลมารับก็ไม่ได้คิดอะไร มารู้ที่หลังว่าเสียชีวิตก็ไม่ได้มีการทำบุญอะไรเกิดขึ้น เจ้าของโรงเรียนกล่าว จากเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังอีกเลย จนมันเล่าลงให้รับฟังกันสนุกๆแหละครับ ถือเป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆครับ ด้วยความชอบส่วนตัวด้วย แต่กลัวมากเป็นทุนเดิม จึงอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ผมเจออะไรแปลกตอนช่วงที่ร่างกาย รู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงเหนื่อยง่าย มันจึงเป็นคำถามว่า มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ ขอบคุณที่สละเวลารับฟัง